เห็นแฟนฟังยังปลาปลื้มคือน้ำดื่มบ่ลืมขันเคยเห็นกันแต่วันนั้นได้ผ่านมาบ่ลืมเจ้า ทั้งปูปลาอาหารเขาสถาเฮาเคยเลี้ยงอิ่ม โอ้ยฟังตัวทะเลาะซิมเต็มสติมขันยิ้มทวง ฟังลำนองอย่าห่วงอนอน ในคืน นี้ โอ้ยปวกเอ้ย
เสียงดีแท่นาเหี่ยวเหี่ยวกับเสียงดีให้
อุ้ย อีปัว
เจ้าไข่ตัว
ฮะ
เนี่ย
บัดจิลงว่าฟังลำน้องปะนะ
กันน้องขัดตัวกูจะฟังลำแม่ด้วยสิมาเอิ้นสูเฮ้ย
แม่ แม่ จะมาหาวโดดหาวโด่งอยู่นั่น
เอากระหาวตัวลูกชายไปนอกไปหน้ากูก็สิมีเงินซื้ออันนั้นอันนี้สัตว์ตัวชงในไม่นั่นดี
เจ้าบ่หูเมียขางว่าขิงแข้งมันออกนอตีเดียวเนี่ย
หูหยังเดียวนี่
เออ
เจ้ามาบ่หูเมียขางว่าขิงสร้างมันโปงใบ
มึงสิหูหยังบักคำพ้องมันไปนอกไปเดี๋ยวมันก็ส่งเงินมากูจะไปเสือนั่นอันนี้ซะด้วยอีหามึง
เว้ย
เนี่ย
ซับหัวงอกงอก
อี
อาดสลา
เออ
เขาไปเดียนแรกเขาชงมาแต่เดียนแรกผุนเงินนะถามหยัดเบิ่งเปียงหมูเขาไปนับกัน
เฮ้ยมาตัวกูไหล
เจ้าได้เงินบ่
เจ้าได้เงินไป
บ่แล้ว
เอา
เอา
มันชงไปใส่สนะ
กระจัง
อุ้ย
มาส่งไปใส่เอา
อันปัว
โอ้
อันกูก็ว่ากูก็เปียใจอยู่กูก็ดีใจว่าลูกสิไปนอกไปนอกไปหน้าสิส่งเงินมาอีหามึงตั้งแต่มื้อเช้ากูไปวัด
เมีย
หืม
ให้คอยถามตรง
ถามว่า
เออ
ๆว่ามันเจ้าไปเรียนให้โลกกับชื่อเบอร์เบิดดิ
อี เรียนอันนั้นกูก็ไปยืมต่างหากว่า
เนี่ย
ซื้อเลขแข้งคักได้นี่
สั้นแล้ว ยืมฮอดหลวงพ่อพุ่นนี่แม่อาจเขาเบ้ากัน
เจ้าเบาแห้งอยากอายเพิ่น
เนี่ย
ยืมแล้วก็ที่มีใส่มื้อเช้านี่กูไปวัดดิปัว
เออ
กูได้ยินแต่แม่ไงมีแล้วว่า
แล้วว่าอย่างเมีย
เออ
อีทองเอ้ยท่าน มึงหูจักหยังบ่เดี๋ยวนี้ท่านว่า หูจักหยังล่ะยายสนุก
เออ
เออ
ป้าดลูกไผ่เจ้านั่นแม่ท่านอีบัวไล่นั่นนะ มันมาแต่งตัวงามแท้ถ้ามือเช้าสีแดงงามมือแรกสิเจ้าบ่รู้จักหรือก็จะเอา บ่รู้จักแล้วสนุก
เมีย เดี๋ยวนี่เจ้าบ่ได้ยินข่าวติ
ข้าวหยัง
บอกเล่าเน่
วันเมื่อเช้านี่คอยไปกับยัดสลาไปตลาดสด
แมน
เขาซากันอยู่เขียงหมูบุญ
ข้าหยัง
ซาว่าลูกไผ่เจ้านั่นน่ะ
เออ
มันเป็นหยัง
ผัวมันส่งเงินมาให้ยามใดมันไปจ้างผู้บ่าวซ้ำน้อยจ้าอาจ้าอาเบิดแล้ว
มันเท่านั้นติปวง
เฮ้ย
ขยอนขยอน
ไม่อย่างมาศูนย์แห้งเถอะ
เดี๋ยวนี้น่ะหน้าเขาก็สิมายึดเดี๋ยวนี้
เท่าสิตา ตื่นขึ้นมาเบียกว่างานการว่าสั่ง
อัด
ไป
มึงว่าจังไหน
วัดไปว่าด้านบ้านมันเมียเขาบ่เป็น
คันแม่นเปลี่ยนจังสี่เด้อ
มาหาว่าตะพืชลูก
เออ
อีบัวไล่กลับขึ้นมาเฮียนมาซ่านนี่
ไฟมันบ่แม่นอย่างนี้
เจ้าเห็นจังไหน
ไล่มันลงเฮียนรถแล้วแม่ยังให้มันอยู่พ่อปีปะนี่
บ่ว่าแต่ไรล่ะกูสิเชิบมันแขวโลนให้เบิ่ง
ป่านนั่นสิแม่
ภาษาอีบัวไล่โอ้ย
เจ้าพ่ย่านมันกี่แม่
ย่านเฮ็ดหยัง
มึงลองเบิ่ง
บ่ย่านแม่นบ่
แม่กูบ่ได้อยู่บัวไล่กูสิบอกให้
เออ
โอ้ย
แม่มานี่มานี่มานี่
มาหยังนี่
มานี่มานี่
กูกำลังสูนเอามันมาแล้วมันเสีย
แท้ กูเจ็บมันตายมันจ่า
ฟังฟังฟัง
พ่อเสียแม่
บ่ได้จิ
คอยที่เว้าอันนี้ตูฟัง
มาโลดเนี่ยหยัง
โบราณเพิ่นว่าจังสีตัว
เป็นหยัง
ว่าหยัง
แม่ การจะพูดพื้นคนเขาให้งวกหน้างวกหลังเนี่ย
อุ้ยหัวเฮ็ดหยังมันไปลักของคนเหรอเว้าพื้นคนซื้อมันเป็น
เก่ง
เจ้าวาว
หยังเขาเฮ็ดหยัง
เก่งคัก เก่งคัก
บอกกับบอกฟัง
โอ้ยภาษา
เก่งโพด
เก่งโอ้ยไปเท่า
มันของเบิง
อดวาน
เก่งหลายมาหยังมาหยัง คือว่าตายอยู่นั่นเก่งครับ
ควักไปได้กับบ่เบิ้ง
จ้าเทือบแขวไปก่อนหันฮะ
วะ
จ้าเทือบแขวผู้ใด
บ่ไรเอ้ย มาแต่ไหน
หยุด
สต็อป
เจ้าน่ะโตดี
ตัวดีจังไหนล่ะ
ตัวดีจะได้บ่แม่นสองสี่
เจ้าเป็นคนเบ้าพื้นบัวไร พาอีหัวงอกเบ้าพื้นบัวไรแม่นบ่ฮะ
อันนี้แม่ใหญ่เด้นี่หัวงอกจังไหนอีก
มันว่าเจ้า
ไม่ได้สนนะไม่ได้สนเลยค่ะ
บ่ไร มันเป็นความจริงบ่ ที่ไทบ้านไทเมียงเขาเว้ากันว่า
ว่าอย่างไรยายปัว
เงินบักพ้องส่งมาแต่นอก มึงเอาไปเล่นโบโคกบ้างเบิดแม่นบ่
ด่ามันเนี่ยปวกด่ามันนี่
ยายปวก ธรรมดาล่ะผัวเขาส่งเงินมาให้เขาสิเป็นจังไดก็แล้วแต่ ในเมื่อผัวของบัวไลส่งมาบัวไลหาความสุขใส่เจ้าของมันจะเป็นอย่างล่ะฮะ
เบิ่งมันเว้า
อ้าวอีแห้งหุบดูกมาบอก
อีบัวไร
แม่ขาจักการเลยแม่
นี่ ศูนย์แล้ว
บักคำพองมันลูกกูไว้นี่ลูกอีบัวทองนี่มึงเป็นลูกใครซื่อๆน่ะมึงเป็นอย่างคือเก่งที่
อีบัวทอง ก็สักกูสิเก่ง
เวียงว่างานกันบ่สั่งให้ดังน้อยฉี่อ้อมบ้านเลยเนาะ
หยุด อีบัวทอง
ว้ายแม่
ไว้
อีหัวงอก
มันเดินเจ้าอีพนะแม่
ฮะ
มันเดินเจ้าอีพนะ
มึงมาพบ
อีบัวไร
ฮะ
กูยามึงนั่นนี่
กูไม่ได้สอน แม่กูไม่เป็นหนาขึ้นจากมึงอีหัวงอกมึงเจ็บตัวตาได้อีหัวงอก ฮะ
โอ้
มึงมาเก่งโพดเก่งโพดแท้ฮะ
มึงคือเก่งแท้อีบัวไรอีหา
เก่ง
เอาแม่เย้ย
หีไงมึงคือเก่งแท้
ขอบคุณค่ะ
ว้าย
ว้า
แม่มันบ่ทำเมนจักหน่อยเอาจังสี่เอาจังสี่แม่
มันขอบคุณเจ้า
ฮะ
ให้คอยถามเจ้าตรงๆเนี่ย
หารถ
เจ้ากล้าตีกับมันบ่
เก่งโพด
เออ
ห้าผ้าบ่
แท้ฮะ
เนี่ย
อีบ่ไร แม่กูว่าสิตีกับมึงมึงกล้าตีกับแม่กูบ่
เจ็บปวก
เฮ้อ
ภาษาใบอีหัวงอกอีเท่าเต่าให้ละไว้บ่ละยัดอีบ่ละมันขยันจากเถื่อเด้อ
เออ
ถูปะ
ฮะ
เดี๋ยว
ถูปะ
อีปวกอีสมมุติให้
เอาจากไหน
วงกลมนี่อันนี้หัวอีบัวไรเด้อแม่
เออ
อันนี้หัวยามึงได้หัวแม่กูนี่
เอออันนี้หัวอี
เออ
มึงกล้าเหยียบบ่
งอก
แม่มันเหยียบหัวเจ้ามันเหยียบหัวเจ้า
มันเหยียบหัวเจ้าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อีบัวไรหัวมึง
เนี่ยเออเคลียร์เคลียร์
อีหัวงอก มึงกล้าเหยียบหัวกูมันมา ฮะมึงกล้าเหยียบหัวกูมันมา
ไม่หยัง
เออ
กะ
เอาแล้ว
เออ
สู้เขา
มึงเชื่อแบบไหนกับกู
มึงมากแบบใดกูจัดให้มึง อีบัวทอง
แม่
ฮะ
เอาจังสี่เอาจังสี่
เอาจากไหน
หยัง
ในแถเนี่ย
หานะ
ในฐานะ
อีปอบนี่ก็ได้
สิมาแถ
พวกนี่เป็นคนดีที่สุดในบ้านหลังนี้
ปาด
เป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรมถ้าแม่นไปยุบเมี่ยงกินก็ได้เปลี่ยนเป่าปูนกิน
เออ ปาดตุ้มนาแลนตี
เออ เจ้าสิไปตีลูกไผ่เขาจะเว้าพื้นเว้าขวัญ
เออให้จังไหน
เขาจะหาว่าตีเด็กน้อย
เออ
อีนี่ก็คือกัน
เป็นยังล่ะ
มึงจะมาตีกับยาจังที่เขาก็จะเว้าพื้นเว้าขวัญมึง
ว่าเฮ็ดหยังล่ะ
เอาจังที่ตีกันมันต้องมีกติกา
กติกาหยังอีก
วายอ้อย่อคู่ของวายมวยซะก่อน
โอ้วายมวยสักก่อน
ตีแบบไหน
วายคู่ซะก่อนจังตี
มันจะค่อยตีได้มันบ่
โอเค มึงอยู่มุมน้ำเงิน ยาอยู่มุมแดง อัศรา
คอยเป็นพี่เลี้ยงอีแม่
เออกูจะเป็นพี่เลี้ยงอันน้องไผ่เด้อ
เจ้าเป็นกรรมการ
โอ้เป็นกรรมการเป็นนักพากย์มวยพร้อมนะเอาเข่ามุมเข่ามุม
เออพี่ กรรมการเบิ้งกรรมการต้องยืนสูงๆจังจะแนมเห็น
เออเตียด เอากองมวยมากองมวยมาเห็นไหม
สูเด้ออีเฒ่าเอ้ยสูเด้อมึง
เอา ยาย
ครับฮะ
ยืนเบิ้ง
สิมันสิย่านล่ะ
เจ้าบ่คือกรรมการจัก
มา
คือหยัง
เม็ด
บ่ได้สะออนมึงเด้อ
คืออีมาลูกโกแท้
หน้าแม่กูบ่คือหน้ามึงหน้าแม่กูบ่เหี่ยวคือจังหน้ามึงสั่งอีบัวทอง
เอาภาคมวยก่อนเนาะ
เออ
เอาแล้วครับวันนี้
ห่วย
ท่านจะได้พบกับศึกวันแดงเดือด
มันเสียงไงแท้
ฝ่ายแดง
สู่เขา
ได้แก่แม่ย่าบัวทองหัวงอก
ห่วย
ช่างมาเมื่อเช้านี้
เท่าไร
เบาหวาน 300
ปาด
โอ้กระต่ายกันแล้ว
ความดัน 650โรคมะเร็งยังไม่ตรวจ
ปาด โอ้ย มันจะได้โชคบ่
ฝ่ายน้ำเงิน
ขึ้นหนักแท้
ได้แก่อิบไลลูกไผ่หีเขีย
เฮ้
ว ช่างมาเมื่อเช้านี้
เท่าไร
นม9 โล
ปาด
หีปะโปอีก9 ขีด
ขึ้นหน่อยแต่
มันน้อย
ทั้งคู่เข้ามุมไหว้ครูได้
เอา สู่เขาแม่
ฮะ
ความดันจะขึ้นเด้อ
ชูติ
ใช่ไหมวายคู่งามๆ
สู่เขาใหญ่บัวทองโอ้ย
ตอนนี้แม่ย่าลงไปนั่งไหว้ครูอย่างสวยงาม
สู่เขาสู่เขา
ลูกไผ่ก็จดจดจ้องจ้อง มองซ้ายมองขวากระเติงหน้ากระเติงหลัง
เออเอา
หาผัวมึงเอ้ยเอาไหม
ก่อน
อาจมึงมียาดมมาเบิ่งแม่น้ำแน่
เตรียมแล้ว
ลูกไผ่จดจดจ้องจ้อง มองไปมองมาลูกไผ่เห็นท่าไม่ดี
สู่เขาแม่สู่เขา
เดินเข้าใส่แม่ย่าอย่างรวดเร็วด่วน
พี่ บอก มึงไปถีบเหล้าเฮ็ดหยัง
ตายแล้วแม่กู
ไอ้อีบัวไรมันอยู่ไหน
ลุกลุกเอาเลย
มันคือบ่รู้จักกติกาแท้
อีบัวไร อีบัวไรมันอยู่ไหนมา
เอาเลย
เฮ้ยเขาอยู่ทางพี่
เขาอยู่พี่
มึงอย่าหามมันปล่อยมันมา
มึง
เอา
ยกแรกเริ่ม
เป็นเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อย่างอีก
กูทำไงก่อน
โอ้ย บอบมึงเอ้ย
อยากจะตายเนาะ
เบาหวานขึ้น
เอาให้น้ำ
อะ
ยกแรกเริ่มแม่ ย่าเดินเข้าหาอย่างสวยงาม
เอาเลย
มาอีบัวไรมา
ลูกไผ่จ้อนสิ้นขึ้น
มึงเข้ามา มึงเข้ามา
เตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยขวา
เอาแม่เออ
ต่อย
เอา
ซ้ายลูกไผ่ต่อยขวา
เอาแม่สู่เขาเอาอีบอไร
ลูกไผ่รวบคอได้
แม่ แม่สู่เขาเอา
ตายตายตายโอ้
จับหัวเอา
ตายแล้ว
แม่จ๋า
โอ้โอ้โอ้
แม่จ๋า
สู่เขา
จะได้เอง
แม่
เอา
เออ
เอา
แม่
เอา
แม่
เอ
จ๋า
บ่ต้องถึงแม่ลูกปล่อย
โอ้ตายตายแม่กูตายอัด
ปล่อยแม่
เอาแม่
แม่พ่อจ้ะแม่
ปล่อยแม่
พลังหนีพิฆาต
ยาเป็นยังไงนะครับยา
แม่จ๋า
ไอ้
ตื่นแม่ตื่น
บัวอะไร
แม่อย่าเฮ็ด
ไอ้บัวอะไรไอ้
แม่
หยุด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 
บัว ฮะ
อีบ่ไร
มึงอย่าห้ามกู
มึงมาเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้
ปวกมึงอย่าห้าม
เอ้ยเขาที่จัน
ยาพอแล้วครับยา
หมามึงมามึงจะมึงมาอีบัว
ยา
มาเก่งถ้าบูรันนี่ก็มาพี่ซะก่อน
ตายแล้วอีเมีย
ไม่ต้องหาแม่ลูกหล่ะ นี่มันมาห่วง
แม่
ยาปาครับ
อีบัวไร
มาเจ๊ใส่แม่ปล่อยปล่อยลูกปล่อย
แม่ยาเด้อนั่นน่ะจ้าแม่
อีหามึงมาเก่งโพดเก่งโพดแท้ พ่อตะเหลียวเห็นหนักบ่พ่อตาแม่แต่หน่อย เงียบเข้ามาใกล้ๆพ่อมันไม่ทั้งตาอีหาเด็กขวามึง
เอาเลย
บ้านของกูนี่
เอาเลยเย่
ฮ่า
มึงสร้างสิมาตีมาขาแม่กูเป็นมึง
เอาเลยเย่
ปล่อยแม่ลูก
จิกกูเห็นหยังอีปอบนี่ก็ได้
บ่ไปดอกจ้า
ไล่มันไปปวก
ปล่อยแม่ก็ลูกหล่ะ
เอาเลย
จับแม่มึงไว้
เย็บปวก
เอาเลยเย่
เจ้าว่าบ้านเจ้าปฏิ
เออ
ให้ถามได้มา บ้านหลังนี้น่ะสำนักเป็นซื้อผู้ใดเป็นซื้อไผเป็นเจ้าบ้านหาปวก
อัด
ฮะ
เจ้าบ้านเป็นซื้อไผ
ซื้ออีแม่จ้ะเนาะ
เออซื้อแม่กูได้ล่ะ
โตมัน
เปิดอ่านไปปวกเปิดอ่านหรือยังบ้าผู้ใดเป็นเจ้าบ้านไปเปิดอ่านไผเป็นเจ้าบ้าน
แม่
โอ้
อีบ่ไล่มันว่าเจ้าโอนที่โอนบ้านโอนซองให้มันเบิดแล้วเป็นความจริงบ่
บอกว่าไปหาแม่
แม่อย่าไปเฮ็ดอย่างยา
โอ๊ย
เป็นอย่างจะค่อยมา
ตัวยาแล้วเฒ่าแล้วเด้อจ้า
แม่บอกน้อง
บอกไอ้หัวเฒ่าที่ตายบ่รู้จักความ
มันว่า มันก็ว่าสิเอาไปจันน้องซื้อมันกับบักคำพ้องกูก็โอนให้มันตัว
บัดนี้แหละสิได้ไปง่อยพ้นปวกด้วย
อย่าให้
อย่ามาเบียดมันกูให้
เอากูได้ว่ามันเด็ก
จัดการมันออกจากบ้านจากเยือนไป
ไป
เป็นจังไหนก็ต้องให้มันอยู่อัศรา
มึงมาทางใดมึงไปทางนั้น
ค่อยๆบอกค่อยๆจากันตัวเนาะแม่เนาะ
ไล่มันหนี
เฮ็ดฮอดแม่
สูนะบ่ต้องไปห่วงแม่มึงดอกแม่มึงหีเขี้ยวอยู่น้ำยากับมึงอึดบ่อยากดอกลูก
เออ
อีบัวทอง มึงด่ากูพอยังฮะ
บ่ทันพ่อกูคืนหาอีกก่อน
แม่ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่
นี่มันเกิดอีหยังกันขึ้นครับแม่ให้ปัญญาถามแม่ครับนะครับ
ถามแม่มึงเบิ่งโลด
ปัญญา
แม่ไม่อยากขึ้นมาตีมาขายาแบบนี้ครับ
ชุติมา
ว่าจังไดจ้ะแม่
แม่
เห็นบ่ ย่าของพระเจ้าดูถูกแม่ ว่าแม่น่ะไปหาเล่นสู้เล่นโบกเล่นไพ่ เอาเงินไปทุนอุ้มคุณชายบัด มันปากได้บ่ไอ้เท่าๆนี่แม่จะจัดการมัน
แม่ครับ มันมาแม่นแต่ยาดอกว่าวนั่นนะครับแม่ สิบบ้านซาหาวันลือคุ้มเหนือเขาก็ซาคุ้มใต้เขาก็ซา
นั่น มึง
มันเป็น
พ่อแม่
เห็นบ่
ความจริงบ่จ้า
ไปหาเรียนโบโคไข่เงินอีพอส่งมาบาทใดสลึงใด แม่ไปเอากินเหล้ากินยาเบิดแมันบ่ครับแม่
ดี ในเมื่อพวกเจ้าฟังความแม่ยาเจ้า แม่ก็บ่ได้ว่า เงินที่พ่อพวกเจ้าส่งมาแม่ไปหาเล่นบกแม่ไปหาความสุขของแม่อีหลี
แม่คือว่าจังสันจ้า
แม่
บ่แม่นฟังมันเว้าฟังมัน
กูว่า แล้ว
แม่พอใจบ่อีเท่าฮะ
เว้า
อีบัวไร
ไล่มันหนีเลยแม่
อีน้ำสกุลหินเขียว
ขอบคุณนะคะที่ชอบค่ะ อีบัวทอง
มันบ่สะเมนซะเลยแม่
บัวคือกัน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
แม่นหยัง
ถ้าว่าให้อีบัวไล่คนนี้อยู่บ้านอยู่เฮือนเด้
ไปเลย
อีบัวไล่เสียลูกของอีบัวไล่ไป แต่ว่าบัวไล่เสียผู้หญิงไปทั้งหมดบ่ไปได้แม่
พวกลูกบ่ไปดอกจ้า
มึงสิว่าเอาไปจังไหน
พวกลูกสิอยู่กับยา
แม่เสียเอ้ยไปยังครับแม่
ลูกหลานทุกคนกูเลี้ยงมาแต่หน่อย
แมน
นับตั้งแต่ลูกมึงตกฝากมามึงเคยอุ้มจากเทียบอีแห้งหุบดูกมึง มีตู่นี่ตัวเลี้ยง
แมน
เย็บปวก ให้บัวไล่เอาไป ลูกของบัวไล่บัวไล่เป็นคนแบ่งออกมาบัวไล่ก็ต้องเอาไป ถ้าพวกเจ้าอยากได้เอาหลานเอาลูกผู้ชายไว้แต่ว่าบัวไล่สลูกผู้หญิงไปเบิด
เอา
แม่
ชุติมากับน้องบ่ไปดอก
มันก็ว่าจังสัน
ว้าวอยู่นี่มึงบ่หักลูกผู้ชายจักหน่อยกี่เดือนเนี่ย
จ้า ลูกสิอยู่กับยาดอกแม่ลูกสิอยู่กับแม่ป้า
มันบ่ไป
อีชุติมา
โอ้ไม่แม่เอาเอื้อยไปดอกครับแม่
อีดวงใจ อีบ้านะคือกัน สูสามเขาต้องเป็นนะแม่ ให้บักปัญญา บักยุทธนาอยู่ดี สำหรับพวกเธอสามคนต้องไปกับแม่
บ่ไปจ้า
แม่พาไปใส่ต้องไปนะแม่
บ่ไปดอกแม่
จังไหนละอาจบัดเนี่ยโอ้ย
ลูกสิอยู่เลี้ยงน้อง
อย่าเอามันไป
อีชุติมา กูบอกมึงไปทั้งกูมึงต้องไป
บ่ไปจ้า
มึงมาไปมึงตายนะอีชุติมา
ให้ตายลูกก็บ่ไปดอกแม่
มึงต้องไปน้ำกู
โอ๊ย
แม่เดี๋ยวแบบนี้เถอะครับแม่
บอกให้ไปต้องไป
อัดเอาหลานแม่อัด
ปอบยัดตีลูก
มึงจะมาอยู่นี่บ่ได้ กูบอกแค่นี้มึงอย่าน้ำหูน้ำตามาอ่างกูนะ
หาตีลูกตีเต้า
แม่มา ตีมา
เอาหลานกับแม่อัดเอ้ย
กูเสียไปอยู่น้ำกูดีๆยังไงค่อยว่ากูตีกูขัดกูจะบังคับนะสู
โอ้ยเหลือโตนซาด
ตะกี้แม่คือบ่เป็นจังสี
กูอยากจะสู้ได้ดี
แม่บ่เคยตีลูกจะเทื่อได้แม่
กูอยากให้ได้ดีไปน้ำกู
อย่าหายละ
กูว่าแล้วแต่มันติดตามกูจะมือมันขึ้นเฮียนมา
สุดอีสอนเอาซ่อนอย่าง
แม่มา
บักกันมัน
ตีมาค่ะ
ตาย
คือดังลูกนกเป็นมือ แม่มา
ว่าแค่นี้น้ำหูน้ำตามาอ่าง
ค่ะมา เธอ
ว่าแล
แม่นมัน้
ว
อดเอาอย่าไปให้น้ำมันหลากของบ่ดี
น้ำตาลูกนี่ไหลพังคือแม่ทั้งลูกน้อย
อย่าหายละ
แม่จ๋าปล่อยดอกดาเนื้อ
กูด่าพวกมึงน่ะกูอยากให้ดับได้ดีถ้าสู้อยู่นี่สู้มีแต่ทุกข์กับทุกข์ ไปน้ำกู
บ่สงสารลูกบ้าง บ่อยากห่างดอกไล
อดเอาอดเอาอย่าให้น้ำมัน ของบ่
เรื่องกับเพื่อน
เรื่องบ่ดีแม่ทางทำสิต มแม่ สิตก
ใครยังจะมาถามกูฮะ
นี่
มึงมาถามมาแทงกูฮะฮะ
แม่เรียนกับแม่
อีบัวไร จะมาหาตีลูกตีเต้าใส่หนาปูหนาคน
วาวหลายขาฮอดลูกตีฮอดเต้า
มึงจะมาสั่งมาแทงกูแล้วกูเป็นแม่มึงนะ
แม่นา
ตัวขัก
ยให้แม่ต้องดูเบิ่ง
อย่าให้ละ
ลูกจากกันคนละทาง ที่อ้างว้างขาดพ่อแม่
ขาดมันยัง
ตัวหลาน
ขาดพ่อมันมาตายสู้อยู่น้ำกูนี่รับรองว่ากูไปสู้ตายก็แล้วกันมึงต้องหายเลยอีชุติมามึงออก
จะ
ล
หยุดเลยนะ
เข้าไปแล้วมันคือข้ามึงก็เป็นแต่ดีทีเดียว
ูกกับผัว เมียบ่แล
ไพ่ว่ากูบ่แล
ลูกกับผัวเมียบ่แล เมียไปแค่ผู้อื่นโด
กูใช่ วะ
ปอบ
เอาแม่อัด
ปานใกล้ตีแท้
ระวังฟ้า สิพาล
มึงมาปวดมาวอดแท้
ง
ตายละล้านกู
แม่เนื้อ แม่จ๋า ให้ลูกกราบให้กราบ
มึงก็ต้องมากราบ
ให้ลูกไหวลูกกไหว อย่าพากลูกกับน้องจากกันเถอะน้องแม่
ชุติมา
ให้จุติมากับน้องอยู่กับแม่ป้าปวกแม่ป้าอาจอยู่กับยาสนุแม่เนาะ
กูว่าให้อยู่กูยังบอกแล้วว่าให้อยู่ไปน้ำกูให้มันตายอยู่นี่บักปัญญาบักยุทธนามันตายอยู่นี่ไปน้ำกู
แม่ป้าหลานมาไปดอกจ้า
บ่ต้องไปน้ำแม่มึงดอกอยู่น้ำยานี่ล่ะ
บ่ต้องไปบ่ต้องไป
ถอยออกมา
หลานมาไปดอกแม่
ถอย
แม่
เอามาเป็นตาตั้งเถอะ
ไอ้บ่อยากไปแม่ก็อย่าบังคับเลยเถอะครับแม่
บอกให้ถอยออก จากบักปัญญาเดี๋ยวนี้ ถอยออกมา
มาไปดอกแม่
แม่
โอ๊ย อีบัวไรตายละบานี่
อีพันนะออกมาเดี๋ยวนี้
เอาปั่นลูกละ
ถอย
ตาย
บานี่
ออกมาเดี๋ยวนี้
น้อยๆมึงตายแท้
มึงถอยออกมาเดี๋ยวนี้
ย่อมันสลาเจ้าสิมันบ่เจ็บตัว
ไม่ เอาไว้ไปแล้วครับแม่
มึงคือกัน มึงตายอยู่น้ำยามึงตายอยู่น้ำมีหัวงอกคนอย่างมึงน่ะกูไม่เคยหักมึงจากเทียโชคดีมึงได้หลุดออกจากท้องกูบักปัญญา
แม่บ่เคยหักปัญญากับยุทธนาอีหลีบ่ครับแม่
กูไม่เคยหักมึง กูสิหักมึงเห็นหยัง ฮะ กูหักแต่ลูกผู้หญิง
ไป
ตายอยู่นี่ จำไว้ถ้าพ่อมึงอยู่นี่
แม่มึงสิตีไป
มึงไม่ต้องมีน้ำหูน้ำตากูไม่ได้อ่อนซ้อนมึงเลย
รู้ตูนแต่ปวก
อดเอาละอดเอามันบ่ฮักไม่ปากกะฮักคือเก่านี่ละ
อยู่ไกล
ยอมมันซะก่อน
ก็บอกไป
ฟังคำจา มันดาวา
ปล่อยเอาหลานแม่อัดเอ้ยมันตุ้นหลาน
เหลือต้นศาสตร์มัน
ตายบ่
พอไก่บ่
น้ำตา
ตาย
อยู่
ไหล
ตายบ่
บ่คู
อย่าให้ละ
ผู้ชายอีก
นี่ สองหูเทพบ่เสือ
เสื้อมาใส่มึงต้องเสื้อในมึงไม่ได้ยินแล้ว
แม่สิตัดขาดได้ ลูกในใจต้องบินเมือง
ปานไก่ตี
มึงจะมาบ่ายมึงหยัง
ออกมาลายับออกมายับยุบไปยุบใกล้มัน
มันจะว่าแล้วครับแม่แม่แบบนี้นะครับ
มึงไม่ต้องมาไหว้กู มึงไม่ต้องมาขอย่อมึงไหว้กูกู
แม่เฮ็ดน้องหลาย
อย่าเหตุลูก
ไม่ได้อ่อนซ้อนมึงบักนี่คือกัน
แต่มันจิ้มตาเขาซะอีแห้งมึงก็ได้
บัวไล่
หักซ้ำดินซ้ำฟ้า เม ผัดมาเมื่อนี้ บุพกาลีธรรมอย่าปล่อยเฉยเลย ไว้ แม่ไปสาย ให้ลูกไปน้ำเจ้า
มึงเข้าใจบ่
แม่อีหลีนั่นล่ะแม่ให้น้องไปนำ
ว่ากูบอกมึงไป
เขาเจ็บป่วยบรรเทา
เข้าใจบ่ มึงยอนะมึงยอนะ
นั่นมีเจ้าพอได้ เพิง แม่ผมเอ๋ย คันลูกขาที่เพิง ย่านแต่ตายหนออยู่บ้าน ลูกทวนเว้า แม่บ่มองโอ้ยเด้หนอ เหลือใจ
เอาละลาเศร้าหายซะ
บอกผมอีหลีบ่ครับแม่
กูบ่เคยหักมึง กูบอกแล้วว่ากูบ่หักมึงมึงตายอยู่นี่ให้มึงอยู่น้ำอีหัวงอกขาพอมึงอยู่นี่สำหรับกูน่ะเสียเอาเอื้อยมึงสามคนไปตายอยู่นี่
แม่
มึงไม่ต้องมีมึงหัวตา
ยับออกมาลายับออกมา
ลุกขึ้น
แม่ป้าครับ
อี
มาหาเม็ดป้าพี่
ชุติมา ดวงใจ
แม่ป้าบอกอีแม่ช่วยผมด้วยครับแม่ป้า
ไปไม่ต้องสอนมัน
เดี๋ยวนี้ยากกำลังจะ
จ้า
เที่ยวจะเฝ้าเอาเรียบไปขวางปอยมันไปสักก่อนละ
ตายอยู่นี่ไป
มันไป
แม่ครับ
แม่
แม่
คันสิให้ไปอีหลีให้ดวงใจสั่งความ
บ้านนี่ละ
ปล่อยมันไปซะล่ะ
น้องกับแม่ป้ากับยาไว้ในเพียงแม่
มึงจะสั่งยังล่ะฮะ
ยาแม่ป้าน้องลา
มึงสั่งไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆมัน
จังไหนล่ะ
คันนี้พอขึ้นมาจากเมียงนอกไปหาเปื่อยขึ้นมาในเด้อน้องลา
ยืนอยู่นี่
ไปสัก
ไป
แม่ครับ
ก้อนลูกไปสักก้อน
อย่าลืมเด้อแม่ป้า
แม่ตัวเจ้าของดีๆด้วยครับเอ้ย
อดเอาอดเอายับไปให้นะมันของบ่ดี
จังได
โอ้ย
จะเป็นจังสัน
ห้าใบก้อนเขียวนี่
ไม่อยาก
นะ
ด่ามันเลย
พอมึงมาซะก่อน
ตามันเสียบเสียบจักบาน
ด่ามันแสบๆ
อีบักพริกขี้หนู
โว้ย ก็แสบพูดดอก
เสียบ เสียบวะ เอาไหมสัน
เอาไหม
อีบักพริกขี้หนูตำใส่กระเทียม
โอ้ย
เสียบวะ
เอาไปขวดใส่หมูปุ่น
ใส่ปลาแดกน้ำเนเปียงผัว
ละ
ครับแม่ป้า
บ่ต้องตกอกตกใจ เดี๋ยวนี้ มันกำลังหอดเดียนเก่าแล้วแม่มันกำลังติดเทิงอย่างหนัก
แมน
นอนยังไม่ขึ้นห้องดังบู บู
อันนั้นมันหมาตัวนั้น
เอามันบ่คือกัน
บ่
เอาคนกับหมาติดเทิงบ่คือกัน
ไม่คือ
เอาจังสี
เอาจังไหน
เจียจังไหนต่อดีครับแม่ป้า
ว่าไม่ปวก
แม่ป้าสิบ่ถิ่มพวกเธอทุกคน
เจ้าคือยางคือบุพิพากษาแท้
แม่ป้านี่สิไปหาเฮ็ดงานมาเลี้ยงทุกคน
ฮะ
โอ้ยจิไปเห็นงาน
แม่ป้าสิไปพัทยา
ไปพัทยา
ไปยังครับแม่ป้า
ไปเป็นโสเภณี
โอ้ย
โอ้ย ไผ
หามึงเอ้ย
สิบริโภคเจ้า
เอาสองเที่ย5 บาทสิบ่มีผู้เอากูยุติ
ปวกเอ้ย
เจ้าสิบ่ออกห้อนผุดติเจ้าสิได้เงินร้อย
ตั้งแต่เห็นหน้าเขาก็แล่นแล้ว
เอาเมียเป็นโสเภณีนี่เขาเอาหนาตีไปให้คนเห็น
เออ
ถ้าจิตใส่มึงเอ้ยบ่ได้เป็น
ถ้าจ้างเจ้าไปนี่เขาต้องเอากระคุงุ้มหัวซะก่อน
เอาจังสิตาปวกเอ้ย
เอาจังทีละ ให้พ่อมึงมา แม่ป้าจิพาไปน้ำเอาน้องมึงดอกใจเย็นๆซะก่อน
พอมึงมาก่อนให้พอมึงมา
แม่ป้าสัญญาได้ครับว่าอีพอกลับขึ้นมาบ้านเฮาแล้วสิพาผมไปนำเงยกลับขึ้นมาอยู่
แมน
เอ
บ้านน้ำกันนะครับแม่ป้า
อยาสิพาพร้อม
บ่ยากบ่ยาก
เดี๋ยว แม่ป้าสิไปสืบข่าวอยู่ทางพูนให้
อัด
เดี๋ยวสิส่งข่าว
เอาจังสี่ กูละเป็นห่วงหลานผู้ยิ่งหลาย มึงฟ้าวหนีไปอยู่น้ำหลานเด้อ
เดี๋ยวเขาจะส่งข่าว
ไปดูแลมัน
แม่เลย
แม่ป้านี่ที่โทษนะสับน้ำเชี่ยตดหมาไปบอกพ่อมึงอยู่เมียงนอกคุณน่ะ
โอ้ย
ก็สั่นแม่ป้าก็ไปโทรศัพท์ก็บอกอีพอกลับขึ้นมาเร็วๆเด้อครับแม่ป้า
จังสั่นแม่ป้าไปก่อนเด้อหลาเด้อ
ครับ
ไปใหญ่เฮา
ไปอัด
เขาจะไปน้ำหลาน
มึงอย่าลืมเออไป
เดี๋ยวส่งข่าวเด้อ
สุอย่าไปตื่นไปยานพอมึงมาเนี่ยยาสิพาไปเอาดอก ปล่อยมันไปเดี๋ยวนี้แม่มันกำลังเป็นบ้าน้ำผู้บ่าวอยู่น้ำยากับบ่อึดบ่อยากดอกลูกหลา
ครับยา
ไปมื้อนี้ยาพาสิพาเขาไปพักก่อนลูกไป
นี่ละเนาะเพิ่นว่า บุญนี่บ่มีคนสิแจกจ่าย บ่แม่นแนวสิหาง่าย บ่แม่นแนวสิหายากเพียงใจเจ้าให้ผ่องใสเด้โน องค์สัมมาเพิ่นกล่าวไว้ อย่ามีใจ โนมองมน บุญกุศลสร้างแล้วอย่ามีแป้วหำคะนิง ให้มีสุขอย่างยิ่งไปเท่าทั่วอวสานแม่นมีมารอย่ายอมละ ให้ปลายปีให้มันงม ขอคนชมอย่าใจเศร้า ขอคนฟังอย่าใจเศร้า สร้างผลบุญกันนอเฮา สิหนุนเจ้าบัดยามลอง หาแนวใด อย่ามีห่วง เพียงดวงใจ ให้พองแผ้ว ให้คือแก้ว หน่วยมณี แฟละฟัง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่